กราบสวัสดีครับสู่รายการ LTC LUNATIC Casgaming นะครับผมจะมาเล่นเกม minecraft นะครับผมกับแม่เกมชื่อเกม skywar นะครับผมอย่างนี้อยู่ใน FC ของ mc-seksin นะฮะ โอเค เลือกเป็น God Jump โอเค ตอนนี้ผมก็ลง mod ใหม่แล้ว mod shader นะครับผม นี่ mod สวยนะ โอเค bug ได้ครับผม bug ตกมาอย่างนี้ได้โอเค ได้เลย โอเคคนเขาลงมาแล้ว ต้องระวัง แล้วผมใช้resource pack ของ พี่ พี่ซีโร่ครับผมโอ้ โอเค นี่ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ resource pack ไว้แล้วกันครับผม โอเคปุ๊บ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  โอเค ปึ๊บเอาถังน้ำมาด้วย ปึ๊บเราจะไปเลยแล้วกันนะผม โอเค เราต้องระวังด้วยครับผม นะเราจะอัดคนเนี่ย มันรู้ตัวก่อน shader นี่แหละ shader นี่อาจจะมัวๆหน่อยนะครับผมตอนแรกๆจะมัวๆแล้ว เหมือนความสามารถโฟกัสนั่นแหละ ไม่มีใครยิงเราใช่ไหมโอเคปลอดภัย ที่ตอนนี้เราก็ กระโดดไปแล้วผม โอเคโอเค ฮึบ ชิบ มันมีคนจะไปตรงกลางแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เหรอเราอยู่เนี่ย โอ้เป็นไรวะ โอเค โอเค ตามนี้ ตอนนี้มีคนอยู่คนหนึ่งตอนนี้ในแมปเราอยู่5คนครับผมโอเคเหลือ4คนละเหลือใครบ้างวะ ใช่ไม่สนใจ โดดไปแล้วกัน เหลือ1 2 3 3โอเค ชิบ ชึบ เราจะไว้เขาไปก่อนดีไหม เหมือนเขาจะตีกันผมแล้วก็ปล่อยเขาตีกันไปเราไปหาของกันด้วย ถ้าเขาไม่ตีเรานะ โอ้ ข้างล่างเรามีคนครับผม เตรียมไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่ง Glowstone เอ๊ะโอเค เรายิงอัดเขาได้ผม โอ้ย อะไรวะ เรียบร้อย หลบเราไม่ได้หลอก เอ้ยเหลือ60เหลือ50ว่ะ โอเค มาดิเว้ย เอาวะเอาละ โอ้ย โอ้ยแพ้ โถ่ย เรามาดูนะผม เมื่อกี้รู้สึกแปลกๆมันใช่เหรอสงสัยเป็นกับ shader เออ เป็นกับ shader เพิ่งลองใช้ shader ผมอันนี้ผมเลือก shader ที่มันนี้ เพราะการ์ดจอผมยังไม่รับไอ้ shader ที่มันแรงๆผมก็ เลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน แล้วสองคนนี้ ไอ้นี่ก็ทุบบล็อกไอ้นี่จะมาไหม โห สบายใจจังเนาะ โอเค สองคนนี้ทำไงครับผม ดูเชิงดูเชิงดูเชิงกันหรือเปล่า ไม่ดูไม่ดู เนี่ยโอ้ของเยอะเลย โอ้เหลือแค่เหลือ130เอง โอเค เริ่มไฟแล้วผม เอาอย่างไหมยิงไหมยิงไหมไม่ยิง เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งนัด มีที่ นี่วะ ตายแน่อย่างงี้โดนอย่างเงี้ย โห โคตรทรมาน เอาละครับไปละ <coughs> นะเป็นหมด ชนะแล้วผมแล้วได้ผู้ชนะแล้วผมใครวะ ดูกัน อิง อิง123ไทย โอเคครับผมแล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ โอ้ ครับผมเกมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ กด Subscribe ด้วย